เตือนเตือนภัยนะครับ ตอนนี้มีที่เราสั่งของในออนไลน์ต่างๆนะครับ ไม่ว่า Shopee หรือ Lazada หรืออะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้มีมิจฉาชีพนะครับ ส่งของมาให้ โดยอาศัยน่าจะเปิดจากการสั่งคำสั่งของเราเพราะเราก็ซื้อขายปกติอยู่แล้วผ่านระบบออนไลน์ แต่ สมมุติว่า วันนั้นสั่งของไปที่สองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาท คือเราสั่ง เครื่องใช้อย่างอื่นไป ของยังมาไม่ถึงนะครับ ของยังมาไม่ถึง แต่ว่ามีคนส่งโทรมาบอกว่าของมารับแล้วในราคายอดเท่าที่เราสั่งไปคือสองร้อยบาท นะครับ แต่พอเรารับสินค้าแล้วจริงๆ มันไม่ใช่สิ่งที่เราส่งไปครับ บางทีก็เจอหลายครั้งนะครับ แถวนี้มีทั้งเจอน้ำขวดนะครับ เจอน้ำส้ม เจอเสื้อผ้าโหลๆตัวสิบบาทอย่างนี้นะครับ ตัวสิบบาทยี่สิบบาท ส่งมาเราแกะแล้วก็ไม่ได้รับส่งคืน ก็อยากจะเตือนภัยนะครับ แต่พอเจอแล้วก็โทรกลับไปถามว่าของที่เราสั่งทำไมเป็นแบบนี้เขาบอกว่าเช็คของในระบบยังไม่ถึงเลยนะครับ ยังอยู่ระหว่างการขนส่งอยู่ประมาณอีกวันสองวันถึงจะมา แต่ไอ้ที่ส่งมาก่อนมันสวมรอยส่งมาไวนะครับ มันเหมือนรู้คำสั่งของเราว่าเราสั่งก็ฝากเตือนภัยไว้นะครับ